มา แล้ว รักกระรอยเป็นตัวราคาดาดี บุญมีเป็นตัวนำ หงหิรันติดตามที่สอง บุญมีเป็นตัวนำศักดิ์เสรีติดตามที่สองสปีดคิงที่สามหงหิรันที่สี่พระเจ้าเบนที่ห้าที่โค้งปลายสาม บุญมียังเป็นตัวนำศักดิ์เสรีติดตามที่สองสปีดคิงที่สาม หงหิรันที่สี่ขวัญใจน้องเบนที่ห้าโค้งปลายสองทางตรง บุญมียังเป็นตัวนำสปีดคิงติดตามที่สองหงหิรันที่สามกาดาดิบุญมียังเป็นตัวนำบุญมียังคงนำอยู่
ศักดิ์เสรี
บุญมียังเป็นตัวนำ
ศักดิ์เสรีที่สอง
มา แล้วดาวินซีเป็นตัวนำ บิ๊กเบสติดตามที่สองคาดาดิดาวินซียังเป็นตัวนำคุณสุกเกษมติดตามที่สองบิ๊กเบสที่สามซูเปอร์บิ๊กที่สี่ เจรไนที่ห้า ผ่านป้ายสี่ ดาวินซียังเป็นตัวนำคุณสุกเกษมติดตามที่สองบิ๊กเบสที่สามเจรไนที่สี่ซูเปอร์บิ๊กที่ห้า ดาวินซี่ยังเป็นตัวนำคุณสุกเกษมติดตามที่สองบิ๊กเบสที่สาม เจรไนที่สี่โค้งไปสองออกทางตรง คาราดีดาวินซี่ยังเป็นตัวนำคุณสุกเกษมติดตามที่สองดาวินซี่ยังเป็นตัวนำคุณสุกเกษมติดตามที่สองเจรไนที่สามคาราดีดาวินซี่ยังเป็นตัวนำเจรไนติดตามที่สองคุณสุกเกษมที่สามดาวินซี่เป็นตัวนำ เจรไนติดตามที่สองซุปเปอร์บิ๊กที่สาม โอ้ย มา แล้ว ฟ้างดงามเป็นตัวนำคุณเอื้อมติดตามที่สอง ผมลิขิตที่สาม คาดาริฟ้างดงามจะเป็นตัวนำคุณเอื้อมติดตามที่สอง ฟ้าลิขิตผมลิขิตที่สาม ที่โค้งปลายสาม ฟ้าฟ้างดงามจะเป็นตัวนำ คุณเอื้อมติดตามที่สองผมลิขิตที่สามหมูตุ้ยที่สี่ คุณปิยวันที่ห้าโค้งปลายสองออกทางตรง คาราดี ฟ้างดงามจะเป็นตัวนำแรงมาทางด้านนอกคุณปิยวันคุณปิยวันเป็นตัวนำ
ผมลิขิตผมลิขิต
ผมลิขิตเป็นตัวนำ ผมลิขิตเป็นตัวนำคุณ ปิยวันติดตามที่สองผมลิขิตจะเป็นเราคุณปิยวันติดตามที่สองคุณเอื้อมที่สาม เอาแตกหมด มา แล้วเดชดำรงเป็นตัวนำเฟิร์สฟินิกติดตามที่สองปีดปาที่สาม คาราดี เฟิร์สฟินิกเป็นตัวนำ ปีดปาติดตามที่สองเดชดำรงที่สามยอดราชันที่สี่นินมังกรที่ห้า ที่โค้งไปสามเฟิร์สฟินิกจะเป็นตัวนำปีดปาติดตามที่สองคาราดีปีดปาเป็นตัวนำเฟิร์สฟินิกติดตามที่สองเดชดำรงที่สามยอดราชันที่สี่นินมังกรที่ห้า โค้งไปสองออกทางตรง ปีดปาดเฟิร์สฟินิกเป็นตัวนำคู่กันคาราดี เฟิร์สฟินิกเป็นตัวนำแรงมาทางด้านนอกยอดราชันยอดราชันแรงมาทางด้านนอกแรงมาทางด้านในเดชดำรงเดชดำรงจะเป็นตัวนำเดชดำรงเป็นตัวนำยอดราชันติดตามที่สอง เดชดำรงเป็นตัวนำยอดราชันติดตามที่สองเฟิร์สฟินิกที่สาม เก่งแต่ มีไม้ลิเกซองอยู่แล้วพร้อมแล้วจะปล่อยแล้วมา แล้ว พรพิจิตรไปจรำคาดาดี
แดนนี่บอย แดนนี่บอยเข้าคุณ
แดนนี่บอยเป็นตัวนำ สิริมงคลติดตามที่สอง แดนนี่บอยยังคงนำอยู่สิริมงคลเริ่มแรงขึ้นไป เป็นตัวนำ แดนนี่บอยติดตามที่สอง สวัสดีเจ้าเหนือที่สามโค้งป้ายสองออกทางตรง สิริมงคลแดนนี่บอยเป็นม้านำคู่กัน สิริมงคลแดนนี่บอยเป็นม้านำคู่กันขณะนี้สิริมงคลแดนนี่บอยเป็นม้านำคู่กัน สวัสดีเจ้าเหนือที่สาม สิริมงคลเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวนำสิริมงคลเป็นตัวนำแดนนี่บอยติดตามที่สองสวัสดีเจ้าเหนือที่สาม มา แล้ว ชัยโชคเป็นตัวนำ วอเตอร์ฟรอนต์ติดตามที่สองสอนเงินที่สาม เลิศมงคลที่สี่ อาราดีชัยโชคยังเป็นตัวนำ สอนเงินลดแรงขึ้นไปเป็นตัวนำชัยโชคติดตามที่สองวอเตอร์ฟรอนต์ที่สาม เลิศมงคลที่สี่สิทธิโชคที่ห้า โค้งปลายสองออกทางตรง สอนเงินยังเป็นตัวนำชัยโชคติดตามที่สองวอเตอร์ฟรอนต์ที่สามขณะนี้สอนเงินยังเป็นตัวนำชัยโชคติดตามที่สองสอนเงินที่สาม สอนเงินยังเป็นตัวนำชัยโชคติดตามที่สองสอนเงินยังเป็นตัวนำชัยโชคติดตามที่สองสอนเงินยังเป็นตัวนำชัยโชคติดตามที่สองสอนเงินจะเป็นตัวนำชัยโชคติดตามที่สองสอนเงินเป็นตัวนำชัยโชคติดตามที่สอง วอเตอร์ฟรอนต์ที่สาม มา แล้ว หนุ่มละปูนเป็นตัวนำอุดมฤทธิ์ติดตามที่สองคาราดีอุดมฤทธิ์เป็นตัวนำหนุ่มละปูนติดตามที่สองอริยทรัพย์ที่สามหนุ่มสมบูรณ์ที่สี่ มีคุณอนันต์ที่ห้า ไม่ถึงมาเจอกันเลย
อุดมฤทธิ์
มันมี
อุดมฤทธิ์ละปูน
คาราดีอุดมฤทธิ์เป็นตัวนำ หนุ่มสมบูรณ์ติดตามที่สอง หนุ่มละปูนที่สาม อริยทรัพย์ที่สี่ของป้ายสองทางตรง อุดมฤทธิ์เป็นตัวนำ หนุ่มสมบูรณ์ติดตามที่สองคาราดีอุดมฤทธิ์จะเป็นตัวนำหนุ่มสมบูรณ์ติดตามที่สองหนุ่มละปูนที่สาม อุดมฤทธิ์จะเป็นตัวนำหนุ่มสมบูรณ์ติดตามที่สองอุดมฤทธิ์จะเป็นตัวนำหนุ่มสมบูรณ์ติดตามที่สองอุดมฤทธิ์หนุ่มสมบูรณ์ติดตาม เรียกทรัพย์ขึ้นมาเลย มา แล้ว ชนะมงคลเป็นตัวนำ คาราดี ชนะมงคลเป็นนำเฟอร์รารี่ติดตามที่สองเพื่อคุณที่สาม ยอดมงคลที่สี่ คุณเกียรติศักดิ์ที่ห้า ที่โค้งไปสาม เฟอร์รารี่เป็นตัวนำชนะมงคลติดตามที่สองยอดมงคลที่สามเพื่อคุณที่สี่คุณเกียรติศักดิ์ที่ห้าโค้งป้ายสองออกทางตรงคาราดี ชนะมง
เฟอร์รารี่
คาราดีเพื่อคุณเป็นตัวนำเพื่อคุณเป็นตัวนำเฟอร์รารี่ติดตามที่สองเพื่อคุณจะเป็นตัวนำเฟอร์รารี่ติดตามที่สองคุณเกียรติศักดิ์ที่สาม เพื่อคุณเพื่อคุณ